ที่ทรงจัดตั้งโครงการดังกล่าวขึ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อจะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและแนวพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาต่อประชาชนทุกหมู่เหล่า โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่แล้วเสร็จและอยู่ระหว่างดำเนินการล้วนได้รับการสืบสานรักษาและต่อยอดอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมดูแลโครงการต่างๆอย่างสม่ำเสมอ อาทินายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยฟ้าห่มปกตำบลแม่สาวอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ โครงการนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2544 ตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยเหลือราษฎรชาวไทยภูเขาประกอบด้วยเผ่าอาคา มูเซอร์และลีซอได้มีที่อยู่อาศัยที่ทำกินเป็นหลักแหล่งพร้อมกับพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดีขึ้น ร่วมกับการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามแนวทางคนอยู่ร่วมกับป่าในลักษณะบ้านเล็กในป่าใหญ่ พร้อมทั้งดำเนินการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำลำธารให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนต่อไป จากการดำเนินงานสนองพระราชดำริของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 20 ปีปรากฏผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ยังคงรักษาสภาพป่าเดิมที่สมบูรณ์จำนวน 12,500 ไร่ นอกจากนี้ยังมีการปลูกฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมรวมทั้งการปลูกป่าหวายเพื่อให้ราษฎรได้ใช้ประโยชน์ส่งเสริมให้ราษฎรได้มีส่วนร่วมในการปลูกป่าทำฝายเพื่อให้เห็นประโยชน์ของพื้นป่าและมีจิตสำนึกในการหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ ส่งผลให้ผืนป่ามีความสมบูรณ์มีน้ำไหลสม่ำเสมอสามารถนำไปปั่นกระแสไฟฟ้าพลังงานน้ำใช้ในโครงการได้ตลอดทั้งปีและยังมีน้ำไหลไปหล่อเลี้ยงราษฎรบริเวณพื้นล่างอีกด้วย ปัจจุบันราษฎรชาวไทยภูเขาได้รับประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ราษฎรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้เฉลี่ย 146,000 บาทต่อครัวเรือนต่อปีจากการทำเกษตรโดยเฉพาะการปลูกกาแฟซึ่งเป็นพันธุ์อาราบิก้าและเป็นที่นิยมของผู้บริโภค เนื่องจากพื้นที่โครงการตั้งอยู่ในพื้นที่สูงเหนือระดับน้ำทะเล 1,200 ถึง 1,700 เมตร อากาศหนาวเย็นตลอดปีทำให้เมล็ดกาแฟที่นี่มีคุณภาพดีและเป็นที่นิยมของตลาด พวกเขาต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระราชทานโครงการพระราชดำริและอาชีพต่างๆจนมีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน
ก็ทุกคนที่นี่ก็ทรงรักพระองค์นะครับ แล้วก็อยากจะเห็นพระองค์แต่ก็ ว่าพระองค์เนี่ยทรงทำทุกอย่างเนี่ย ลูกๆของพระองค์เนี่ยมาไกลขนาดไหนแล้ว แล้วก็สิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยตอนนี้ เด็กรุ่นใหม่เริ่มสร้างฝัน กลายเป็นจริงแล้วครับ ตอนนี้พวกผมก็สู้ต่อไป เพื่อให้พระดำรัสของพระองค์พระราชของพระองค์นั้นเป็นจริงต่อไปครับ ตอนนี้ ผมก็ยังคงพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนากาแฟแล้วก็ หลายๆ อย่างที่นี่นะครับ ไม่ว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างพัฒนาทุกๆ อย่างครับ แล้วก็ ให้มัน อยู่ด้วยตัวเอง ดูแลผืนป่าของเราที่นี่ ให้ดีที่สุดครับ
กาแฟเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่บ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริดอยฟ้าห่มปกแห่งนี้เราปลูกพืชผลอย่างอื่นไม่ได้ค่ะ นอกเหนือจากกาแฟแล้วก็พืชผลเมืองหนาวบันตัวค่ะ เป็นอะไรที่แบบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมากค่ะ ถ้าพระองค์ท่านไม่ให้โอกาสให้พวกหนูได้มาอยู่ที่นี่ เป็นเด็กที่ไม่มีบ้าน เป็นเด็กกำพร้านะคะ ไม่มีบ้านไม่มีที่อยู่อาศัย พระองค์ก็ได้พระราชทานบ้านสวนต้นกาแฟให้กับเราทุกวันนี้พวกหนูมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมค่ะ เพราะพระองค์ท่านให้กับเราทุกอย่าง พระองค์ท่านดูแลดีมากค่ะ
โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่เป็นอีกหนึ่งพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงทำเพื่อผืนแผ่นดินไทยและประสบนิกรชาวไทยให้มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีแหล่งต้นน้ำลำธารหล่อเลี้ยงชีพและให้ชาวบ้านในพื้นที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นซึ่งพระมหากรุณาธิคุณนี้ตราตรึงอยู่ในใจชาวไทยไปตลอดกาล